เวลาแตกตักแกงส้มหรือยัง
ตักแล้ว ไปพุ้นบ่แอนแฟมิลี่กับเสือพาไปนะ
ฮะหาถ่ายคลิปหาถ่ายคลิป โอ้ควันทวน
ควันทวนทวนมากสดสดใหม่ๆ
ทวน
ก็ลืม
ลืมเลย
ลืมโค้ดเหรอ
อืม
วันนี้ต้อง
ลูกฝน
ปุ๊มาแกงส้ม
ฝนตกแต่ท้องเพาะอันของเฮาเนี่ยนะ
บอก
แมน
อืมสงสัยมันอยากตกใส่ปอเทือง
เด้อ
อืม
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปุ๊แม่น้องมิวนะเมนูมื้อเช้านะวันนี้ นี่นะคะตุ้มโฮม แบบ ฝนตกอากาศเย็น
ถ้าเย็นๆเราก็กินร้อนๆนี่
น้
ๆคือยุบกวงไก่จะแบบนั่ง แล้วก็ไม่ต้องซูม แล้วก็ขยับ
แอนเดซ่า
ฮะ
แอนแฟมิลี่ มาแล้ว
ไม่รู้อยู่ไหน
จักคือกันนะนะแต่ไอเสือเราถ่ายคลิป
เสือพาไป
โอเค คอยก็จะไปนั่งข้างป้าท้ายบ้าน
ลืมผัก
หลายลืมแท้
เข้าไปวางหน่อยสิผัก
ช่วยชมคลิปนี้ด้วยนะคะ มาจ้ามื้อเช้า ฝนตก วานอนฝนไปตกบ่แม่นวานอนดอกน้องแว้งนี่ก็บ่ได้ตกแล้ว
เออ
อืม
เออมันตกอย่างนี้นะดี
น้ำมันต์เตรียม กังห่มมิวก็เตรียมย่างดีบัดไปฮอดแล้วว้ายฟ้าสว่างไม่มีฝนสักเม็ดผมไม่เอาแล้วว่าซั่นว่า หลานก็ได้ โอเค เอาแลบลิ้นแลบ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 แซ่บหลาย
เสือพาไปแอนแฟมิลี่กินข้าวเด้อ
มาเลย
ไม่มีฝนยาไปตอบแล้ว
อ้าวต้นไม้ล้มแล้วย่า นี่
มันฝนตกบ่
ดาวกระจาย
ดาวกระจายล้มผมไม่ฝนเมืองนางใส่สิ
ดาวกระจายล้มระเนระนาดแล้ว
มา สามีห่ออะไรให้
อ๋อทุกวัน
ห่อให้ทุกวัน
วันพฤหัส
นี่แหละมีคนดูแล
วันพฤหัสมีงานรำ สอง สองงานงานละสามคน
มา
แล้วผลไม้ชุดเล็ก
มา
สองชุด
พรุ่งนี้บ่
วันพฤหัส
พรุ่งนี้แหละ
ไม่บอก
แล้วก็มื่ออื่นอยู่ล่ะ
เป็นหยัง
ไม่เห็นบอกวันพฤหัส
เป็นหยังเป็นหยัง
อืม
มี
วันนี้มัน
ของของ
งานรำ
พูดเหรอ
ป้าดา
วันนี้มันพูด
วันนี้วันพุธ
จักชุด
วันพุธสอง
เราไม่ได้ใส่เสื้อสีแล้วก็หลงวัน
วันพุธ
สองชุด
อืมไม่วันพฤหัส
สองชุด
อืม
อืม
ชุดไหน
สามคน
กับจักคน
อืม
กับสามนั่นแหละ
สามกับสามเป็นหก
อืม ผลไม้สองชุด
เออ เขารำสองรอบ
อืม
สองของเจ้าภาพ
อืมเจ้าภาพเดียวกันแต่รำสองรอบ
อืม อ๋อ
อัน คือขอสองสองเออ ขอสองครั้งก็เลยรำเป็นสองชุด
อ๋อเจ้า เจ้าภาพขอเหรอ
อืม
อืม
วันนี้ก็เอามุมกล้องขึ้นมาตามกับแม่ดาดีกว่า
อืมอย่าซ้ำค่อยเด้อ
อืม ก็จะตามแม่ดาเดี๋ยวคนดู ของแม่ดาคนเดียว
คนไปดูของค่อยหมดบอกคน
อืม
วันพรุ่งนี้
ไปดูของค่อยหมดบอกมาได้มากินข้าวด้วยกัน
แล้วแล้วก็ซื้อมาให้
อืม บอกให้ยาไว้นะ
อืม
อืม อืม ดมข้าวเพราะว่า
งานงานงาน
มันยังไม่มันยังไม่ชิน
งาน
กินกระปุกบอก
เอา
แต่ว่าข้าวใหม่เรานี่ก็อร่อยนะ
กินข้าวกล้องไงเขากลิ่นเขา
อร่อยไหมย่า
ฮะ
หนูใส่น้ำนิดเดียวหนูลองดูหนูก็มัน
กินข้าวกล้องแล้วเขายังไม่กลิ่น
เอออร่อยอืม
แข็ง
ยังไม่คุ้นกลิ่น
นี่พอดีเลยเนี่ย
อืม
ยังไม่คุ้นกลิ่นข้าวกล้องโอ้พูดยากจัง
ชิมไม่ค่อยเนี่ยพอดีอยู่บ่เหรอ
แต่ค่อยว่ามันแซ่บนะค่อยว่ามันเหมือนข้าวห่าง
อืม
อืม อืม
เอาบ้านเข้ากันในนี้แล้วเข้าห้าง
เนาะ ข้าวห่างแซ่บแล้วเนาะ
อืม
เอออร่อยนะปุ๊
เอาไหมกินไหมเอาบ่
เขาบอกว่าไม่อร่อย
เอาบ่ละอันนี้
นะ
ไม่รู้เขาค่อยไม่ได้เอาจานมา อร่อยอร่อย
แล้วก็เข้าห้าง
มันตุ๊บๆใช่ไหม
แต่ แต่ถ้าปูไม่อยากให้มันนิ่มขนาดนี้ปูก็ใส่น้ำน้อยก็ดี
บ่
อืม
จะใส่ปัวเขาจะทำลาย
อืมแถมหลายมันจะเป็นเปียกๆนะ
แล้วก็ผัวแล้วก็ผัว ไม่
ไม่กลัว
ก็ดีแล้วเขามีผัวดูแลดี ดูหุ่นเขาสิ
อืมแล้วดูหุ่นค่อยสิผมไม่ดูแล
อืมผัวไม่ดูแลก็จะหุ่นแบบนี้แหละเหลือแต่ก้าง
<laughs>
แต่รู้เลยยังไงล่ะอยู่คนละที่
อยู่ด้วยกันก็เหมือนกัน
นี่เดี๋ยวเราใส่ลายคน
ใครรู้ตัวว่าฝนตกบ้างเมื่อเช้าเมื่อคืนเมื่อเช้าเนี่ย
รู้ตัวเลย
รู้ตัวแหละเนาะมันแจ้งแล้ว
ตกนั่งไลฟ์สดแล้วมันถึงตก
อ้าวเหรอ
แจ้งแล้ว
อ๋อแสดงว่าไม่ได้ตกตั้งแต่ตอนดึกใช่ไหม
อืม
ค่อยลงไลฟ์พอดีแล้วก็ไลฟ์ตาม
ตก
ป้าไทยบ้านลงไลฟ์ฝนก็ตก
อ๋อ
ค่อยเขาขึ้นไลฟ์พอดี
ค่อยขึ้นไลฟ์ป้าไทยบ้านลง
อืม ดูสิมันเป็นอะไร
อืม
เราไม่ไม่ทราบก็ได้สามไลฟ์
ข้างใน
บ้า
เป็นร้านค่ะ
เป็นไปเนื้อ
ขยันแบบนี้เป็นตะรวยนะ
อืมแต่ก็จุจุแต่ก็
ดูดูพี่เสือ
ต่อมา
รวยไง
เนื้อปลาทั้ง
เอาดิ
เสือ
นั้นเลย
ขยันแบบนี้เป็นตารวยเสือนี่นี่ดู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 ก้นมันมีแต่โอ้ย
อืม โอ้ลืมเห็น
อะไร
ทำไมกระปุกนี้มันมีแต่เนื้อเนาะ
เนื้อปลา
เออ
ตอนนั้นเขาก็เอาออกให้มีแต่เนื้อ
เออใช่
จุเลย
นี่ครับ
มากินข้าว
น้ำพริกนางงามนะคะ
นายมี
กินแล้วงามสิ
มีเมนูอะไรบ้าง อย่างที่หนึ่ง
อย่างที่หนึ่ง
แกงส้ม
โอเค
แกงส้ม
อย่างที่สอง
อย่างที่สองหมกหน่อไม้จากกกอก
กินได้
อืม
ทำหมกละเอียด
อย่างที่สองหมกหน่อไม้
ป้าปาน
อืม
อ๋อปลาปานอืมแม่สาว
แม่สาวปานแม่สาวปาน
อย่างที่สามซุปมะเขือยา
ปาน
แกมาเอามา
ชิ
อย่างที่สามซุปมะเขือย่าชีอาจจะกินเหมือน
เอาหน่อไม้ เอาหน่อไม้
แล้วก็ญาติที่มีอะไรมาฝากบ้างที่ทำมา
จะกินเหมือนพระเลยเนี่ยอ่ะรวมกันให้หมดเลยอ่ะ
เขียดแห้ง
อันนี้อะไรอ่ะ
เขียดแห้งในกระตู้เย็นเขียด
เกียรติโย
เจ็ดไทโย
ไชโย โอ้เขียดแห้งโลละสองร้อยห้าสิบ
แล้วแล้วเสร็จยังอ่า
อะไรข้าว
ไม่ใช่เถาวิอืดอ่ะที่มันขึ้นคุมห้องน้ำบ้านบ้านบ้านลุงอ่ะเถาวิอืดอ่ะเสร็จยังเถาวิอืดอ่ะ
แต่อันนี้อัน เหรออันอันนี้ เสร็จแล้ว
ทำไมเอาออกอ่ะ
เขาทำไมเรียกเขาอีอืด
แต่ว่ามกหน่อไม้นี่ก็เป็นค่อยนั่นแหละ
ไม่รู้บ้านบ้านบ้านพ่อค่อยเรียกเถาวิอืด
เพราะว่าเอาหน่อไม้ไปให้เขามอกจ้าง
เออ
หน่อไม้ค่อยแต่เอาไปให้เขาทำ
ให้เขาหมก
ให้เขาหมกแล้วก็แบ่งกันกิน
เนี่ยถ้าเกิดเราปลูกพวงแสกอ่ะมันหล่นแบบนั้นนะอย่างเถาวิอืดอ่ะที่มัน
อืม
อืม
สวยมากเลยนะ เนี่ยถ้าทำที่นาแบบนี้
แต่เสาอีอื่นนะหลังอันห้องน้ำลุงนะมันจะมันจะรั่วแล้วเขาก็เลยเอาออก
ห้องน้ำอ่ะ ใช่อะ ดึงออกหมดแล้วใช่ไหม
อืมเรื่องออกมา
มันไม่วัว
ดึงออกมาแล้ว
เออหอบมาจากโน่นไม่ให้งัวนะงัวชอบมากเลย
อืม
งัวงัวใครที่ย่าขี่รถไปมันมีงัวล่ามอยู่
บ่มีอะไรเนาะ
งอล่ามันเหรอ
เออ
บ่มีบักหุ่งเหลืองเนาะ
งอย่านี่แหละ
อะไรยัง
บักหุ่งเหลือง
อืม
กับแบบกับกุ้งเพื่อบ่ใส่กุ้งจ้ะ
งออาทิ สี่ตัว
มัน ไม่นึกไม่ออก
อื
มันนึกไม่ถึง
ม
อืม
ยังเหลือไหม
เหลือยังเหลืออีกถุงนึงกุ้ง
ไม่ใช่ในหม้ออันนี้ยังเหลือไหม
เหลือเหลือ
เยอะ
เอากุ้งใส่
โอ้กุ้งกว่ามันจะอืด
ก็ละลายนะไอ้ก็แช่น้ำไว้ต้มต่างหาก เอากุ้งใส่
อืมอร่อยมาก
มันจะไปตัก
แซ่บ เอาตักมา
แกงส้ม ค่อยชอบกินนะแต่เขาแกงไม่เป็น
ใส่กับพี่เจ้า ใส่กับมากินกัน
แกงส้มทำยากนะ บางสูตรเขาจะใส่อะไรนะปลาย่างแกงส้มปลาย่าง
ใส่หมักหุ่ง
มะละกอเหลืองเนาะ
แต่มะละกอนี่แหละมัน
ปลาย่างมาตำ
ดอกแคร
หวานอยู่แล้วนะพี่
หรือว่ามะรุม มะรุมมะตุ้ม
ลุ้มก็อร่อยนะแต่ค่อยขี้เกียจดูด
อืม
อืม
โอ้ยเขาก็แกะสิ
แกงมันก็เป็นขยะอย่างนี้ตู้แกงเป็นท่อนๆอร่อย
ลูกค่อยนะอยู่กรุงเทพมันมันละชอบ
แอนบอกแกงซี่แกงซี่มันไม่อยู่เลย
งั้นปลาย่างเหรอเนี่ย
ไหน
ปลาย่างสีกอหรือปลาย่างตลาด
ปลาปิ้ง ป้าซื้อมา
ตลาดวานอนจ้า
ตลาดตลาด
ปลาดุก
อืม
เอาไหม
ไม่เอา
อืมไม่เอา
ค่อยกินค่อยคาว
ข้าวข้าวข้าว
เอามาเอามาโอ
ข้าว้
ยไม่ขาว
นี่ไงค่อยกิน
เอามา
ค่อยอร่อยแล้วเนี่ย
ค่อย
ให้ค่อยนะค่อยไม่ขาว
ค่อยพยายามกินให้หมดหางนะ
เอามาให้ค่อยเลยปลานะเอามาเอาเลยมา
เอาหาง
เอ้ยอย่าทิ้งหัวให้ย่า
เออ
อืม หัวให้ย่าปลาเลย ค่อยทำไมค่อยทำไมไม่ทอดไม่เขียดนะก็เห็นปลา
อันนี้อีหยังอันนี้ อ๋อตำเฮ็ดน่ะเหรอ
ตามนี้ ปลาเหอะมาเจอปลาร้าเฮา
เสือปะ ตักไป
ทำให้หอมบ่
แล้วก็เน้นเน้นมะเขืออี เน้นมะเขือเน้นไม่ให้ใส่อาหาร
เห็ดหอมเห็ดไข่บ่
อืม
ไม่รู้เป็นไรนะกินปลาตัวน้อยมันจะคาวมันจะคาวอยู่อย่างนั้นทั้งวันอ่ะอืม
ข้าวพี่ พี่ค่อยกินข้าวก็ว่าข้าว
อืม
แต่ถ้าปลาแบบ
ค่อยก็เลย
ปลาช่อนตัวใหญ่ๆมีไข่อย่างเงี้ยไม่ไม่เป็นไรอืม
มันนี่มันไม่ขาวไง
เห็นช็อตไอวิวฮะ
นึ่งแปะสะนะ
ปลาใหญ่เนาะ ปลาใหญ่จังว่า
ซ้ำไอวิวเลย
ใคร
เขาคือเอามาได้
โทรศัพท์บ่เหรอ
อืม
อืม
เขาก็ไว้อยู่ไปทอด
ไอวิวได้ปลา
เหรอ
อืมตัวใหญ่กว่าแอดมินอีก
เออใหญ่เผิงแต่ละแซ่บคอยว่านึ่งกินเด้เนาะวิวเอ้ย
อืม ตั้งชื่อคลิปดีๆนะได้เป็นล้านนั่นน่ะ
เออ
เขาถ่ายช็อต
ถ่ายสดก็ดูคลิปอยู่ไม่เห็นมีคลิปเลย
อืม
อืม
โตไปให้ไป
หรือว่าสามวันค่อยลงบอก
ถ้าว่าวิวไว้มันฉลาดเหมือนป้าดาการการทำยูทูบ
อืม
เนาะไม่ได้ฉลาดกว่า
บ่ได้อันนี้
เวะเขาหลายเวะเขาหลาย
เขาไม่ได้คืด
เวะเยอะ
อืม
ก็ไม่ได้คิดอ่ะ
ก็ใช่ไง
ไม่คิด
ก็ถึงบอกว่าป้าดาฉลาดกว่าวิว
เขาไม่ได้เอาใจใส่เนาะ
ไม่ได้คิดเขาไม่ได้คิดคิดบ่ถึง
อืม
เขาถ่ายช็อตคลิปถ่ายเล่นซื่อ
อ่า
ค่อยได้เห็นแล้วค่อยโอ้ยอย่ามานึ่งนางวิวแล้วเจ้าค่ะ
อืม
อืมค่อยมักป่า ค่อยไม่รู้ว่าแกได้มาเขาได้แต่เขาเอาไปซื้อละ
ใช่หยิบเบ็ดไปไม่กระซัก
อืม
อุ้ยได้เห็นมะละกอแล้ว
แต่ค่อยไม่อยากให้ไป
อืม
มันเป็นอย่างน้ำมันเลิกบ่
อืม
น้ำมันเลิก ปลาใหญ่ปีนั้นจัง ที่เขาซื้อได้เนื้อ
ปรากฏเหรอ ปรากฏปรากฏ
และอันนั้นน่ะ
บ่ฮู้จัก